สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับกับ เจ ดี เอ็ม Good Car นะครับแจ่มดอนเมืองรถสวยนะครับ Jazz จี เค มาอีกหนึ่งลำครับลำนี้สวยจริงใสจริงนะครับ บอกก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับล้อ ยางซิ่ง สปริงโหลด ท่อ เอ แซด ซี รีแฟตเต็มระบบ ครบชุด จุดเด่นของคันนี้คืออะไรครับ เดิมทั้งคัน ใสทั้งคัน กิ้งกิ้งเนียนเนียน ชมรอบคันเลยครับบอกนะฮะชั่วโมงนี้เนี่ย จี เค มาแรงจริงนะครับแล้วเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สิบแปด ด้วย Minor Change แท้ๆนะครับ Minor Change ดูยังไงดูง่ายๆก่อนเลยครับกันชนหน้าเห็นไหมครับกันชนหน้าช่องตัดหมอกกระจังหน้านะครับแล้วก็กันชนหลังอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นตัว Minor Change นะครับ รูปทรงก็ดูทันสมัยขึ้นนะครับลองดูตามรูปเลยนี่นะครับสวยงามนะครับใสได้รถที่ตัวถังใสๆบางๆทั้งคันนะครับมาดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูห้องเครื่องก่อนนะครับนะฮะนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างอัดฉีดเลยนะฮะสวยๆนะครับซอกประตูครับดูเลยฮะเดิมทั้งคันผมบอกเลยเดิมทั้งคันเอาง่ายๆสั้นๆนะครับไมล์ก็วิ่งน้อย สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นสวยๆใสๆแบบนี้แต่งครบๆแบบนี้ที่สำคัญครับการันตีโดยผมนะฮะน้าแจ่มแหลมจุงเบยเนียนจริงสวยจริงใสจริงนะครับอ่ะมาถึงเนี้ยฟังราคากันเลยเฟี้ยวเฟี้ยวไม่ต้องอะไรมากมายนะครับสวยแบบนี้ใสแบบนี้ของแต่งครบๆเขาเรียกว่ารถมีทรงนะฮะผมจัดให้ไปเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สิบแปด นะครับบอกเลยราคานี้หาไม่ได้ในท้องตลาดนะฮะ ห้าแสนกว่าบาททุกคันอย่าต่อนะครับแนะนำเลยอย่าต่อแต่ถ้าซื้อเงินสดผมมีส่วนลดให้อีกนิดหน่อยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุ่มๆผมบอกเลยฮะแทบไม่ต้องดาวแม้แต่บาทเดียวถ้าประวัติคุณดีนะครับสนใจโทรก่อนจองก่อนครับรถที่นี่มาเร็วไปเร็วเพราะสวยจริงนะครับโทรก่อนเลยครับตามเบอร์ด้านล่างนะครับศูนย์ แปด สอง หก ห้า ห้า หก ห้า ห้า หกนะครับโทรไม่ติดโทรไม่รับอาจจะสายเข้าเยอะพิมพ์ทิ้งไว้ใน ไลน์ แอดนะครับพิมพ์ แอท เอ แซด ซี Original นะครับส่วนรายละเอียดของรถรูปภาพนะครับคลิปวิดีโอยังไงเข้าไปดูได้ที่เพจผมเลยนะครับ เจ ดี เอ็ม Good Car ไปดูให้ละเอียดแล้วรีบตัดสินใจโทรก่อนจองก่อนได้ก่อนสวัสดีครับผม